สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูตำไทยค่ะตำไทยที่บางคนเนี่ยไม่ชอบอาทานปลาร้าหรือว่าทานปลาร้าไม่ได้เกิดอาการแพ้ ก็เลยที่จะเลือกเป็นตำไทย วันนี้ตำไทยของเราครบเครื่องครบรสมากๆเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างค่ะ มีมะละกอ มีมะนาว มีถั่วฝักยาว มีถั่วลิสง มีกุ้งแห้ง มีปูเค็ม มีมะเขือเทศ มีพริกแดงจินดา แล้วก็มีเป็นกระเทียม และวันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาสับมะละกอกันค่ะ มะละกอก็นำไปปอกเปลือกก่อนนะคะ จากนั้นก็สับค่ะ วันนี้แอดมินจะตำหนึ่งครกหรือว่าหนึ่งเสิร์ฟค่ะ วิธีการสับมะละกอเพื่อนๆก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าเส้นจะต้องไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปค่ะ ไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไป เอาพอเหมาะพอดีนะคะ เอาเหมือนที่แอดมินทำเลยค่ะ สับพอแค่หนึ่งครกหรือว่าหนึ่งเสิร์ฟค่ะ สับก็จะประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาเริ่มตำเลยค่ะ ให้ตั้งครกใส่กระเทียมไทยลงไปอยู่ที่สามกีบค่ะ ความเผ็ดปรับเอา วันนี้แอดมินใช้พริกแดงจินดาอยู่ที่ หกถึงเจ็ด เม็ดค่ะ ตำพริกกับกระเทียมมาเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องเอาละเอียดมากนะคะ ความละเอียดของพริกกับกระเทียมประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มะเขือเทศค่ะ หั่นมะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ มะเขือเทศวันนี้ใช้อยู่ที่ สามถึงสี่ ลูก ใช้เป็นมะเขือเทศสีดาค่ะ ต่อไปค่ะ หั่นถั่วฝักยาวใส่ลงไป จากนั้นปรุงรสชาติใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย ใครจะใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ บีบน้ำมะนาวสดๆลงไปค่ะ แอดมินจะใส่เปลือกมะนาวลงไปประมาณสองเปลือกนะคะ เพื่อให้ได้ความหอมของเปลือกมะนาวค่ะ แล้วก็เม็ดมะนาวก็เอาออกด้วยนะ จากนั้นก็ให้ตำค่ะ ให้ตำพอแค่ให้น้ำของมะเขือเทศออกมาค่ะ แต่ว่าไม่ได้ให้ตำให้มะเขือเทศเละนะคะ ให้พอบุบๆนะคะ ให้น้ำมะเขือเทศออกมา จากนั้นก็ชิมปรุงไปชิมไปค่ะ เอารสชาติอย่างที่เราต้องการนะ วันนี้แอดมินไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่ทานหวานนะ ต่อไปค่ะ ใส่ปูลงไป ใส่แค่หนึ่งตัวก็พอ หนึ่งครกต่อหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง แล้วก็ถั่วลิสง เหลือถั่วลิสงไว้เล็กน้อยเอาไว้โรยในตอนท้ายค่ะ ตกแต่งให้สวยงาม ใส่มะละกอลงไป จากนั้นก็ตำต่อค่ะ เราจะตำแค่พอเบาๆ เหมือนเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ จะไม่ตำให้เนื้อของมะละกอเละนะคะ ตำพอให้เข้ากันนะคะ ลงสากเบาๆค่ะ แอดมินก็จะเอาประมาณนี้ได้แล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำตำไทยใส่ปูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ